สบ,บายดีสบ,บายดีสิริคนเนาจะเนาะมาพบกันแล้วก็พบศีระเครื่องเนาจาเมื่อนี้ก็มาเบิง่งเขี่ยวเสือแกะเป็นศิละปะของหลวงพ่อนกเนาะหลวงพ่อนกวัดสังกสีสายไทยเด้อเจ้าเด้อแบบเ,เ้าจะ เกาซำยีจาดเจ้าลุงยันเจ้าหนุ่มคนหนุ่มคนจะเป็นยันตุกตานะจน้ะเนาะนไอเนาะยันตุกตาขลับ เข่เสือแกะเราจะเนาะจี๊ดเจ้าจี๊ดงามลายเจ้าแข่เสือลงพนุกอันนี้ก็เป็นไซนนอเลยจ้ะเนาะไซนนอ เป็นของค่ำเครื่องคูเนเะไรเนาะเก่าๆเ,เ้าจะเอาไปใส่ตลับสีผงนเานาะีล้วจะเจีด เป็นตระกูลนอนอะจ๊ะเนะเป็นของโบราณโบราณอือะไรจีดเลย เป็นเศษเศษคือไผ่เนาะจา้าแต่โบแมนไผ่ได้เลนน้นแไดเป็นนอนเนอะเขียวแก่ลงพนุกเนาะอือหือบึงยัน แจ้งจีดจัดอ็ดข่าวแกะได้เจาบราเป็งานเลซินเนาะเดินไปหักตามกันเวลาเจาะเจ้าคลิปนี่ขอขอบใจนะเจ้าเนาะสบายดีสบายดี